มาเติมเต็มความรู้เรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้ครับจาก Active Learning หรือจาก Activity based Learning เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับในการ ทำแผนของเรานะครับแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเนาะเราก็วันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญของการอบรมครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสรุปเป็นนะครับ วันนี้น่าจะเป็นสาระนะครับ ที่สำคัญต่อความทำเนาะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจนะครับเนาะวันนี้เข้าขอบคุณนะครับขออนุญาตเชิญท่าน
ยินดีครับ ขอบพระคุณท่านรักษาการ ท่านผออีกครับ
รักษาการท่านผอครับ
เอาไปรัก รักษาการนะครับ ก็ ผมก็ยินดีครับคนเมืองเนี่ยเนาะจะได้จะได้รู้จักกันว่า ผมก็เป็นคน ป่าส้มเมืองพะเยาเนี่ย เมืองพะเยาเมืองพะเยาเมืองมาอยู่เชียงใหม่กันน่าอยู่ฝางนี่เนาะ คนเมืองเหมือนกันหมด ชนบท พื้นที่ชนบทเนี่ยเราจะค่อนข้างคุ้นชินนะครับแล้วก็ ถ้าบอกว่าอยู่ไกลขึ้นไปบนดอยยอดดอยมีมีศูนย์ไหนที่อยู่ยอดดอยที่แบบต้องใช้การเดินทางลำบากนักเรียนมาเรียนลำบากมากๆครับท่านท่านผอครับ ศูนย์ไหนฮะที่สุดๆเลยของเราเนี่ย
ป่าไม้แดงครับ
หรือว่ามันกับปอกันครับก็ผมเข้าใจว่าศูนย์การศึกษานอกเรียนของเราเนี่ยกศนเราเนี่ยถ้าแม่แตกเนี่ยก็คิดว่าโอ้มันก็ยังเป็น บริบทในในเมืองอยู่เนาะอะไร ผมเลยบอกงูไงผมก็ได้ไปดูที่บริบทที่ศูนย์อาจารย์
มี มีสองกลุ่มครับ มีกลุ่มที่เป็นกศนตำบลครับ
ครับ ตำบล
อันนี้จะรับผิดชอบทั้งตำบลแล้วก็มีกลุ่มของสสชครับ
ครับ
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง อันนี้จะเป็นกลุ่มของ อ่ากลุ่มชาติพันธุ์ครับเป็นอยู่ในหมู่บ้านครับเป็นยอมบ้าน
ครับผม อันนั้นยิ่งยิ่งยิ่ง ยิ่งต้องวิทยายุทธกลยุทธ์ ยุทธศาสตร์การจัดการเรียนรู้นี่ต้องหนักพอสมควรเนาะทั้งชุมชนสัมพันธ์งานที่พวกเราจะต้องรับผิดชอบหลายหลายอย่าง ผมอาจารย์นัทแล้วก็ศึกษาศาสตร์เรา โดยเฉพาะโครงการสมเด็จพระมหาธิราชเจ้าเนาะก็หลายศูนย์แต่ว่าเห็นความยากลำบาก ทั้งชาติพันธุ์เนาะชาติพันธุ์นี่หนักสุดๆการเดินทางการเรียนอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างที่พวกเราเผชิญกันอยู่เมื่อวาน คุยกับมิ้งเนาะบางศูนย์ก็เลยต่างก็ขาด ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ร่วมกันว่าภายใต้ข้อจำกัดที่ผมอาจารย์นัท เราก็ไปลงพื้นที่นวัตกรรมลงพื้นที่บนดอยกันมาพอสมควรแล้วก็ไปศูนย์กศนอย่างของผมเนี่ยลุยที่ โรตารี่ร่วมกับ คณะมนุษย์เนี่ยนะครับ เป็นภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติชาว ภาษาที่สองนี่แหละนะคนคนพื้นที่สูง ก็จะเห็นภาพว่า ครูกศนนี่ก็ต้องรับศึกหนักมาก เห็นว่างานเราจริงๆแล้วที่เรามาอบรมเรื่องการจัดการเรียนรู้เนี่ยมันก็เป็นแค่ หนึ่งงานเนาะแต่มันเป็นหัวใจหลัก เป็นหัวใจหลักแต่งานอีกสองสามสี่ห้าขาหกขางานของคุณครูที่เผชิญกันอยู่เนี่ย มันก็ลำบาก มันไม่เหมือนครูในระบบที่เขาเผชิญอยู่กับการจัดการเรียนรู้แบบเต็มๆแล้วก็ระบบส่วนกลางที่มากระทบ อะไรต่างๆพอสมควรก็อันไหนก็นิดนึง นะครับอันนี้ก็เล่าบริบทว่าเออเราเข้าใจนะคือต้องให้ข้อมูลเพราะเราจะไม่เอา อะไรก็ไม่รู้ที่ผมเคยไปโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่เนี่ยมากมาย เอามาเล่าสู่พวกเราฟังแล้วต้องทำอย่างนั้น เนาะแม้กระทั่งท่านท่าน รักษาการว่าเมื่อกี้ว่า จะต้องทำแผน อ่าเมื่อวานก็คือคือถ้าเราไปดูแผนของกศนเนี่ยมันก็จะแตกต่าง ที่ดูสิ่งที่ท่านเป็นมาก็คือแผนที่เรามีก็เลย เป็นช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายเราจะลงลงตรงนั้นกันนิดนึงก็คือจะเป็น before and after before ก็คือแผนที่เราเป็นอยู่คือการแล้วพอ after เนี่ยเมื่อวานอาจารย์นักกีฬาให้ตัวอย่างกิจกรรม activity ไป วันนี้เรามาดูแนวคิดนิดหน่อยๆร่วมกันเพิ่มเติมอีก แล้วเราจะไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านแผนตรงนั้นได้อย่างไรจะเป็น before and after แล้วก็พรุ่งนี้เราจะ teaching กันคำว่า teaching ก็คือจะเอาสิ่งที่อาจารย์ ช่วยกันในแต่ละกลุ่มเนี่ยดีไซน์แผนของคือมันจะต้องมี แผนเดียว แล้วส่วนปุ๊บก็จะเป็นแผนกลุ่มพอแผนกลุ่มเนี่ยเราจะเอาเป็นตัวลักษณะกิจกรรมเราจะดึงแค่กิจกรรมบางอย่างมาเล่นร่วมกันพรุ่งนี้ในสามเนื้อหา สามสามหัวข้อหลักๆวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเดี๋ยวจะปูเรื่องของสมรรถนะนิดเดียว นะครับแล้วพอสมรรถนะช่วงชั้นพอเราเรียนช่วงชั้นนะปต้นมปลายปต้นมปลาย แล้วก็ไปที่เรื่องของตัวอิงบริบทเชิงพื้นที่แล้วก็เป็นเรื่องของการบูรณาการข้ามศาสตร์สาระซึ่งบูรณาการข้ามศาสตร์สาระมันอาจจะ ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้กับกศนเราเดี๋ยวค่อยเอาไปประยุกต์ใช้เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าอ้อ ในสมรรถนะต่างๆเนี่ย ครับ เมื่อกี้เราคิดห้าสมรรถนะมันก็จะวนลูปอยู่ในนี้ พลเมืองเข้มแข็งจะเป็นสมรรถนะที่เราพยายามจะไปที่ถึงแต่ต้อง พอมันเข้มแข็งปุ๊บสิ่งที่จะต้องต่อยอดจากตรงนั้น จริงๆเขาบอกว่าสมรรถนะพวกนี้มันไม่ได้ต่อยอดอย่างนี้นะว่าจะต้องเป็นพลเมืองเข้มแข็งก่อนแล้วถึงจะเป็นอยู่ร่วมกับวิทยาการธรรมชาติอย่างยั่งยืนไม่ไม่ได้อย่างนั้นมันจะวนลูปกันมันจะเกื้อกูลกัน แต่เราตีต่างว่าถ้า เราสอนเด็กๆให้สื่อสารเป็นสูงเป็นจัดการตัวเองได้ทำงานเป็นทีมได้มันจะทำให้เขาเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งแล้วก็สุดท้ายเขาจะไป จัดการกับต้นน้ำลำธารป่าไม้ใบหญ้าแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้าก็จะหายไปจริงไหม ไม่จริง <laughs> อูยังมันต้องขึ้นเลย <laughs> ว่า เออ มันมาจากที่โลกคืออันนี้คือต่างประเทศก็คนที่ เพราะฉะนั้นโมเดลนี้หรือรูปแบบนี้ต่างประเทศก็จะต้องช่วยกัน ทุกทุกคนในโลกนี้จะต้อง concern ร่วมกัน มันถึงจะต้องมีคำว่าครูนะจากจากการเรียนรู้กับเด็กๆเพื่อให้ แล้วเราพวกเราก็ยิ่งกว่าเด็กๆด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของไม่ใช่ว่าพวกเราเป็นเด็กนะหมายถึงว่าจัดการยิ่งกว่าเด็กเพราะต้องไปจัดการเรื่องของชุมชนสังคม ที่เป็นโหนดที่ที่อาจารย์ทุกท่านจะต้องไปช่วย อบรมให้ความรู้ไปดึงเขาขึ้นมา อันนี้ก็ให้ให้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว พวกนี้อาจจะเอามาในส่วนของ การออกแบบแผนกิจกรรมการเรียนรู้อีกรอบหนึง อันนี้หนึ่งหัวข้อหลักที่เราปูกันวันนี้ช่วงเช้า อีกสองหัวข้อเดี๋ยวผมจะพยายามใส่แทรกเข้าไปในในช่วงกิจกรรมอาจารย์นักส่วนหนึ่งแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งจะเป็นเรื่องตอนบ่ายที่เราจะมาดูเรื่องแผนกัน
เอาแล้ว
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้แหละอาจารย์สบาย
ได้
วันของรักแหละ
กินได้
ได้กินได้
ของเขากินได้ สีแดงมีขน
เอาแล้ว
วันของรักเป็นเหมือนเพื่อนอ่ะ
เนาะ เอา มันอาจจะอยากให้ข้อมูลใครยังไม่ชัดอยากจะได้เพิ่มให้เขาพูดเพิ่มได้
หน้ากดสี่เหลี่ยมนี่นะ
จะพูดเพิ่มไหม
W คุณรุ้น
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยใครเป็น spy อ่ะ
เพิ่มไปมีทางม่อนงอกก็มี ทางไอ ทางจันทบุรีก็มี
ตั้งใจฟังคำสั่งคือ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะคะหนึ่งถึงเก้าเนาะสองเลขนะคะใช้ซ้ำกันได้เนาะมา คูณกันนะคะ แล้วก็ให้ใส่ผลคูณในตาราง หกคูณหกนะคะ แล้วก็ให้เรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากนะคะ จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะคะ เช่น เลขแรกคือหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งใส่ผลคูณคือหนึ่งในช่อง ซ้าย บนนะคะซ้ายบน ซ้ายบนนี้คือหนึ่งคูณหนึ่งใส่หนึ่งไปนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนสี่สิบเก้าก่อน
ก็ย้ายไป
พยัญชนะต้นกับมาตราไม่สะกดนะครับ ไม่สะกดนะครับ
เลือกคำตามมาตราสะกดครับ
มันก็จะเลือกอยู่อันเดียว
มันจะ จับเดียวฝั่งสองฝั่ง